วยมากค่ะเลย
อันนี้สวยมากค่ะ อันนี้สวยมากค่ะ
สีชมพูด้วย
ผิวมูนี้สวยมาก
พี่
ปากต้องอย่างนี้
พี่ผมหน้าชิเหมือนโมเน่ปะ
อันนี้สีครีม rose นะคะ เจ็ดจุดหนึ่งหก นะคะ เจ็ดจุดหนึ่งหก เรียบร้อยขอบคุณค่ะ โอ้ หนึ่งเนี่ยแล้วแต่ว่าจะได้หนึ่งถึงสี่ถ้าเป็นเม็ดเล็กสีต่อเออต่อไปคิวที่สามสิบห้าคีนสี่
อันนี้สวยมากค่ะ
เขาทำเสียงเหมือนแม่เขาไง
แต่เราพูดกับแม่อีกนะ
ฮะเออล้ำกว่า ต้องไปที่มาดามมุกมา
ไปที่บ้านฟ้านะคะเสิร์ชว่ามาดามมุกนะแม่นะ
ล่อล้อหล่อใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไม่เชื่อพวกเธอหรอก พวกเธอมันขี้หลอก ขี้แอบหลอกค่ะ โอ๊ยไม่เก็บโอ๊ยพอตรงนี้ทำไงอ่ะโอ๊ยแล้วอ่ะหันมอง
นี่ปวดตรงนี้เรื้อรังเลย เอิมถึงไหนแล้ว คิวถ่ายรูปไม่ดีเลยอ่ะ
คิวมันไม่ตั้งใจไงมันถ่ายลวกๆเน้นเมา พี่จุ๋มไปไหนอะ
ให้อาหารแมว
แมวตัวข้างหน้าเหรอ
ใช่
มันขอใช่ปะ มีลูกรักนั่งรอเต็มเลยอะดูสิไอแคนดี้นะไอแคนดี้แคนดี้จมูกจ่อถึงนอกประตูละ
จุดยาให้แมวจุดยาให้เนี่ย จุดยาให้เนี่ย
เขียว olive นะคะทวีนะ เจ็ดจุดศูนย์หนึ่งค่ะ
กับแมว
เขาบอกเขาหายไปใช้ชีวิตมา เลิศเกินงั้นหนูหายไปดีกว่าปีนี้หนูหายไปทำลูกนะคะ เท่ากับหายไปเลย
คุณพิชาบอกบุ๋มจงท้อง
บุ๋มตรงท้อง triple ค่ะสีเดียวกันเมื่อกี้เลย แปดจุดหนึ่งสอง ค่ะแล้วเขาเขียนบุ๋มจงท้องทำไมเอ่ย
เจอพี่บุ๋มที่โลตัสสาขา
เจ็ดจุดหกหนึ่ง เจ็ดจุดหก เจ็ด แสดงว่าไปถ่ายงาน
โลตัสสาม
อ๋อ
ซื้อของ
ไปถือของ
บ้านเราอะไรบ้านเรา
อันนี้ไปท่องเที่ยวปกติ
ซื้อของกับธนาคาร
มาดูสิ
ซีน่ารักช่วยกันต่อ
มีวงปีนมีวงปีนตรงข้ามกันสามารถเจาะทะลุได้นะคะเป็นโพโพนะคะสวยมาก เจ็ดจุดศูนย์ห้า โอเคเลยเหมือนไล่มน ทุกคนพิมพ์ฉันว่าเหมือนไล่มนแล้วตอนนี้ฉันว่าแปลก
เจ๊ฝากที่เนี่ย
สีครีมนะคะเป็นสีครีมนะ สวยมาก สิบสองจุดสองสอง คิวตอนนี้คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนะ
ว่า
บุ๋มจงท้อง
ใช่ปะเนี่ย
ดูดิ พี่เก่ง
ใช่
เดี๋ยวหนูไปกดดันหมอดีกว่าพรุ่งนี้เจอหมอพี่เดียครั้งแรกบอกพี่เดียพี่เดียไม่ได้ดูอ่ะถ้าพี่เดียดูอยู่จะบอกพี่เดียก่อนนะพรุ่งนี้ไปหาคุณหมอพี่เดียครั้งแรกนะคะ first time เวอร์
เจ๊ มาแล้ว
เอามาแล้ว โอ้ย
โอ๊ยหยุดดิ
จริง
คิวคอมเมนต์ดูดิ
บุ๋มจงท้อง
คิวที่ห้าห้าใจสามคิวคอมเมนต์เต็มเลย
จริงบุ๋มจงท้องกดอนุมัติทั้งหมด
คือให้ครูเหรอ
แล้วมันไม่ท้องด้วยซ้ำเอ้ยแล้วมันไม่ขึ้นอนุมัติด้วยซ้ำนี่กดอนุมัติเพิ่ม
เหนื่อยอ่ะ
ซึ่งซึ่ง
พี่เก่งช่วยหนูด้วยดิ
นะ
ว่าอะไร
คูณร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้จะสะกดจิตนะผมเรียกว่าสะกดจิต
เราสะกดจิตกันแบบนี้ไม่ได้ มันไม่ได้เกิดได้แบบนั้นเนาะ
จะสองร้อยแล้ว ผมจะสองร้อยแล้ว
คิว
บุ๋มจงท้องอุ้ยเขาขึ้นท้องเหรอทำไมบางอัน
นี่ไงขึ้นคูณละ
แล้วใครเป็นคนพิมพ์คนแรกอ่ะ
คุณอะไรสักอย่าง
แล้วดูพิมพ์ดิ
เออ
สองร้อย อ่ะมาได้ยัง
อ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนมาได้ยังเขาตามแล้วมาได้ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เขาตามแล้วมาได้หรือยัง
เจ๊นู่นเลย
ไปหาหมอพรุ่งนี้ไปหาหมอพรุ่งนี้วันนี้กินแล้วนะมะกรูดสองอัน
น่าจะราคาคุณวอน
อ่ะช่วยเพิ่มพูนบุ๋มจงท้อง
อันนี้
คุณวอน
สีเนวี่นะคะ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด โอเครับทราบบุ๋มจงท้อง
สองร้อยแปดสิบเจ็ดสองร้อยแปดสิบเก้าสองร้อยเก้าสิบสาม
งงมากงงมากๆ
ไปสามร้อยแล้วค่ะ
ควอตค่ะฉันงงละ สีส้มนะคะควอตนะ
นี่ว่าคนดูสนุก
หกจุดเก้าเก้า จริงๆตอนเนี้ย เจ็ดจุดหนึ่งห้า โอเคพิมพ์กันใหญ่เลย
อ้าวคุณคูณหลุดไปละ
หกจุด
ยัง
ยังมาอยู่
เก้าเจ็ด ไปเรียกพี่พีมาดูดีกว่า เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง คิวไปเรียกพี่พีมาดูเร็ว คิวพิมพ์ทักไปหาเขาหน่อยเร็ว เราจะพิมพ์ลองพิมพ์อยู่ป่ะเร็วคิว
ยังอยู่
โอ้ยเหมือนพี่พีทอ่านไวเนาะ
เร็วๆก็ทำไมอ่ะโทรสิช็อกกี้พิงค์ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสี่หนึ่ง พี่พีมาดูอะไรในไลฟ์พี่บุ๋มเร็ว เจ็ดจุดแปดแปด แปดศูนย์ค่ะ เจ็ดจุดห้าหนึ่ง
ไปสี่ร้อยแล้ว
พี่พีเข้าไลฟ์พี่บุ๋มด่วนเลยค่ะเรื่องใหญ่แล้ว อ่ะ จ้ะ
จะหลุดปะ
เขาด่ากูแน่
เรื่องจริงนะ เออ
ยังยังพี่มาก่อนอย่าเพิ่งหลุด
เผื่อคุณคุณพีชนี่อยู่
จะห้าร้อยแล้ว
คุณพีชคุณพีชทำงานอยู่
พี่มาก่อนต่อมาก่อน ห้าร้อยแล้วค่ะ เอาให้ถึงพันค่ะถุงจงทอง
ฉันงงมา
ไปต่อ
ก
ไปกันต่อเลยค่ะ
ไป ไปถึงพันเลยคุณแม่
มายัง โอ้ยฉันเหนื่อย
จะไปหกร้อยไปหกร้อยแล้วค่ะต่อค่ะ
เกี่ยว
พี่พีกำลังมาค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะยังไม่หลุดค่ะ
เอาหลุดอ่ะ หลุด
กุหลาบมาไงเขาจะพักนิดนึงค่ะ
อ๋อ
ไปเจ็ดร้อยแล้วร้อยสี่สิบห้าแล้วค่ะ
ไว้
ไปต่อค่ะพี่พียังไม่มาค่ะ
เอามันโดนมันโดนปิดบางอัน
ไปนี่ไง
เดี๋ยวพี่พีทมาแล้ว
แป๊บหนึ่ง
ยังไม่มีเมนพีท
พี่พีทไม่เข้าหรอกพี่พีทไม่เชื่อเรารู้ว่าเปิด
ไปเก้าร้อยแล้วค่ะตอนนี้ไปเก้าร้อยหกสิบค่ะเก้าร้อยแปดสิบไปค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหนึ่งพันไปแล้วค่ะไปกันต่อเลยจ้าเราพี่พีกันจ้า
พี่พี ท
พี่พีมาแล้วเหรอ
ไปแล้วหนึ่งพันแล้ว
คนไม่คนดูไม่รู้จะพิมพ์อะไรเนอะวะก็เลยจงท้องซะ
หนึ่งพันแล้ว หนึ่งพันแล้วเราขอไว้ไง
พี่พีมายัง
ยัง
หนึ่งพันแล้ว
อดแล้วล่ะ
พีท
หนึ่งพันหนึ่งแล้วค่ะหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองแล้วค่ะหนึ่งพันสองแล้ว
คนเริ่มพิมพ์คนแรกก็ภูมิใจอยู่ดีก็พิมพ์
จริงๆ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกแล้วค่ะ
พี่พีทมาได้ยัง
หนึ่งพันสามยี่สิบหกแล้วค่ะอย่างรวดเร็วค่ะ
โอเค พี่ไม่มาจริงๆทุกคน
หนึ่งพันสี่ร้อยแล้วค่ะ
เธอรักคนผิดแล้วล่ะ
เอาพี่พีเป็นไรอ่ะอุตส่าห์บอกให้พี่เข้าไลฟ์หนูด่วน
พี่ไม่ผิดพี่ไม่เข้าอ่ะ
มาแล้วคุณแพนเค้กอยู่เรือ
ไหนอ่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแล้วค่ะ
อ๋อพี่พีพิมพ์แล้วขวัญบอก
เอาเหรอพี่พีทเห็นยัง
อ๋อ เล่าให้พี่ผมฟังอยู่ดีก็มีคนพิมพ์พี่พีพี่
พี่พีทอยู่ดีๆก็มีคนพิมพ์มาแล้วหลังจากนั้นก็พิมพ์มายาวเลยพี่ต้องรับผิดชอบสิ่งนี้พี่ต้องทำสิ่งนั้นแล้วแหละ
พี่พีทมาแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยแล้วค่ะ
อ๋อขวัญบอกว่า ขวัญเป็นคนบอกให้ทุกคนพิมพ์เอง
ใช่ปะเนี่ย
หลุดแล้วว่าพันเจ็ดอ่ะสวยๆอ่ะไม่ได้แคปเลยอ่ะ
ท้อมาก ตลกอ่ะ พี่ส่งปลาวาน
โอ้ย
ผมไม่เห็นด้วยซ้ำ
อุ้ยมาแล้วไปแล้ว
สวยอ่ะ
นี่ไง
อ้าวแคปแค้ปแคปบุ๋มจงทองไม่ทันอ่ะ
พันเกา พีทก็พิมพ์ด้วยบุ๋มจงท้องบุ๋มจะพีทพี่บุ๋มจงท้องหรือบิมบุ๋มจะท้อง
ใช่ แต่
มาค่ะให้ถึงสองพันเลยค่ะอีกห้าสิบค่ะ
อืม เพี้ยนปะ
เปลี่ยน
คนเลือกคือใคร
มาเร็วจะสอง
อาจจะสองพันแล้วค่ะ
ฝ่ายสี่เหรอ
ไม่รู้ขวัญบอกให้ทุกคนพิมพ์อุ้ยแท็บผิดอุ้ยแท็บผิด
สองพันหรือยังคะสองพันห้าสิบแปดแล้วค่ะไปต่อโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค พี่พิมพ์ว่าอะไรอ่ะไอคิวก็พิมพ์เหรอ
หนูกดไง ไหนอะพี่พีทพิมพ์ไม่เห็นพี่พีทเลย
ฉันว่าประหลาด
เพราะอะไรมันจะพูดไป
มาคิวที่ห้าสิบหกค่ะจะหมดแล้วไป
ไปพรุ่งนี้บอกว่าคุณหนุ่มท้องแล้วค่ะ
ท้องไม่ได้แล้ว
น่าเกินเนี่ย
ว่า คำอวยพรเยอะเกิน
คำอวยพรเยอะมากสีส้มนะคะ
เออ ไอเมนที่มาคือ
เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด
เมนล้างหน้าเด็กค่ะหมอบอก
ผมไม่ใช่แล้วล่ะ
เมนลาหน้าเด็กเขาก็ไม่นับว่าเป็นคนไม่ได้นะเนาะจุ๋มเนาะ triple ค่ะ triple สี shocking pink ค่ะ
แก้มท้องแล้ว ค่ะ
มีถามว่าเข้าใจและจัดไปสติกเกอร์มีกี่ชิ้นห้าร้อยชิ้นหรอ
เยอะกว่านั้น เจ็ดจุดแปดเจ็ด เจ็ดจุดสี่สอง แล้วก็ เจ็ดจุดเก้าสอง ไม่รู้พี่พีทต้องถาม แม่ เออเอาเหอะดูดิทำกับแม่ฉันเหลือจะเชื่อทำหน้าไม่ถูกละ ควอตค่ะสี ice blue ไม่สี Sierra blue ค่ะ จงทองก็ยังคงอยู่
ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
เจ็ดจุดสาม เจ็ดนะคะ เจ็ดจุดสามเจ็ด นะ เจ็ดจุดแปดเก้า
คุณซันด้าได้คิวหรือยังคะถ้าได้คิวเราจะ
เจ็ดจุด หกเก้าค่ะ
เปิดวันนี้ค่ะ
เจ็ดจุดสามศูนย์ พี่บุ๋มต้องมีลูกปีนี้ เออพี่ก็ต้องพยายามต้องมีลูกปีนี้ละมันต้องปีมาละปีแพ้อาจจะเอื่อยเฉื่อยเปื่อย ไอซ์บูค่ะมีใครเกิดปีแพ้แล้วรู้สึกว่าไม่เฉื่อยบ้าง หกจุดเก้า หก
คิดถึงนี่เลย เตรียมเปิด
บุ๋มจงทอง
เดินไปเรื่อยๆ
เขาเขา
ใช่ปะ
เตรียมเปิดเดินไปเรื่อยๆ
คนไปเรื่อยไปเปื่อย
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ฮะ
ปีที่แล้วปีที่แล้ว เริ่มสกปรก
ปีเชียงูเอ้ยปีเชียงู
งูเล็กงูงูพิษงูไฟงูร้อน
อืม นี่เป็นงูใหญ่เหรอ
ไม่ใช่
งูเล็ก
งูไม่แต่เขาบอกว่างูงูมัน
งูไม่ดี
งูดุหน่อย
อ่ะ
ปีนี้ปีอะไร มันเมีย
เจ็ดจุดห้าศูนย์นะคะควอตนะสี เขียว
ปีหน้ามาแม่
รามกรีนนะคะ เจ็ดจุดเจ็ดสาม
มาแม่รถ
เจ็ดจุดแปดหนึ่ง
แปะความแปะแปะ
โอเค เจ็ดจุดสามห้าอะไรนะ
ปีนี้ปีม้าเหรอแต่เปิดปีม้า
แพะมันล็อกแปะแปะ
แบบ แพะปีมะมะมะมิมะเมีย
มาเมียมาแม่
แล้วก็มะแม่ อืม
อาจจะเป็นแพะดีก็ได้ใครจะไปรู้
อันนี้อันนี้ปีเลยนะคะมะแม่
น้ำเมีย
มะเมียมะเมียม้าใช่ไหม
เราอะไรนะอ่านไม่ทันอ่ะ
มะแม่แพะ
โอเคเฮ้ยมันคูณไปสองพันสองพันแปดแล้วคิว
เมียแม่
เขายังพิมพ์กันอยู่เหรอ
ยังพิมพ์อยู่
ใช่
มหัศจรรย์น่ะ
มหัศจรรย์แห่ง
ที่ขอความร่วมมือตอนไลฟ์สดขายของไม่มีนะ รถอ่ะคนดูรถอ่ะ
มหัศจรรย์สิ่งมีชีวิต
อ่ะเอาให้ถึงหมื่นเลยอยากเห็นจบ
เลยเหรอเยอะอาจจะเยอะเกินไป
คนดูเท่าไหร่
มาดูเก้าพัน
จัมโบ้ก็ได้หนึ่ง
อ่ะให้ขึ้นคูณห้าพันอ่ะเดี๋ยวจะแคปหน้าจอ
โอ้
เป็นครั้งแรกที่คูณเยอะสุดแล้วปะ
จริงๆอภินิหาร แคนเบอรี่นะ
จริง
สิบเอ็ดจุดสองสี่ สัญญาว่ามีลูกปุ๊บเดี๋ยวจะพามาไลฟ์ให้เห็นหน้าตลอดเวลาเลย <laughs> เอาจนกว่าจะบอกว่าพอแล้วเบื่อแล้ว
เราเอาคาซีไว้ตรงนี้เลย
คาซีตั้ง
standby
ปิดอย่างเดียวคือตอนเปลี่ยนแพมเพิร์สที่เหลือเปิดหมด
สองพันเจ็ด
ควอตค่ะ ควอตสี เอลซ่า
จะทำเป็นเรียลิตี้
เออ หกจุดเก้าแปด เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดจุดสามแปด
พูดอีกทีค่ะจะเอาไว้ทวง
เจ็ดจุดเก้าเจ็ดอันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องเล่น
แต่หน้าจอเอาไว้ทวง
อันนี้คือคิวบอกบอกแล้วแหละ
เขาเป็นเรื่องจริง
อ๋อเหรอ เริ่มตั้งแต่โอ้โห
เดี๋ยวพวกเราเลี้ยงลูกครับลูกทองแล้วค่ะทำไงดีครับทำไงดีครับอ้ามาเลยเริ่มเปิดโบสถ์
ทำยังไงก็ขอเปิดโหวตนะคะอันนี้จัมโบ้สองจบมาดามหนึ่ง
แล้วนี่ไม่ถ่ายรูปกัน
ถ้าผมมีน้องคิวมาทุกวันปะ
ฮะ
คิวจะมาทุกวันไหม
เลยเหรอ มันใช่พี่เหรอ อาจจะไม่สะดวกเช็ดนะคะ
คิวคือต้องมีคืน
คิวจะโวยวายคิวจะโวยวายเอ้ยโวยวาย
ทำไมอ่ะ
พี่เก่ง
โวยวายนานนานไม่ได้
อะไรครับ
คิวที่หกสิบมาดามเขาไม่พอค่ะสอง
นะคิว
ป
เวลาเวีลาเหี่ยว
มะแม่ ม้านี้ดีใช่เขาบอกว่ามะแม่นี้
แพ้
อุ้ยเลยคิว
ดี
คือตั้งตั้งแต่คิวที่เท่า
หนูถึงแบบเอ๊ะ
เป็นม้าทองค่ะปี
ไหร่ดูนะ
ใช่เขาบอกเป็นม้าทองหนู
นี้
ตั้งแต่
เป็นเนาะ
ใช่
ตั้งแต่คิวที่หกสิบใช่ป่ะ
ปีนี้เป็นม้าทองค่ะ
หึ
ตั้งแต่คิวที่หกสิบนะคะคือ
ไม่ใช่ม้าพยศ
ไม่คือแค่คนหกสิบเขาได้แค่สองเบี้ย
อ๋อ
ทุกคนอวยพรขอบคุณนะคะ
เข้าหน้าเหรอ
จะพยายาม ต้องตีหนึ่งจุด สิบสองจุดหนึ่งสามขอให้รอบนี้เก็บไข่สำเร็จแล้วกัน ให้มันได้ตัวอ่อนสักตัวก็ยังดี
แม่เริ่มมาสวยนะ
ขอสองแล้วกันโลก มันง่ายๆขนาดนั้น